สวัสดีครับ พี่น้อง ที่เข้ามารับชมทางช่องไอดินถิ่นอีสานนะครับ ครับมื้อนี้สิพามา เลาะเบิ่งสวนนะครับเข้ามาทางบ้านท่าไคร้นะครับ ทางจังหวัดบึงกาฬเฮานะครับ ข้างๆวัด โพธารามนะครับวัดพระใหญ่ นะครับเป็นสวนมะเขือเทศครับสวนมะเขือเลน ปลูกหลายขนาดนะครับ อันนี้ยังนี่มะเขือเลียนคือกัน
เสียว
ปาดมะเขือเทศ
ยัง
มันความงามนะครับความงาม
ไก่ ยังได้ไก่
กำลังเป็นหมากนะครับเนี่ย กำลังออกหมากนะครับต้องซุ่มให้มันใกล้ๆนะครับ
ผสมผสานกับมะพร้าวน้ำหอม
นะครับกำลังเป็นหมากนะครับ นะครับไปเลาะเบิ่งทางพุ่นนะครับทางนี้หลายครับเนี่ย ตอนนี้แดดร้อนนะครับช่วงบ่าย พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง มาบ่มาไหม
เฮ้ย พี่น้องไปน้ำเด้อ
มาเลาะเบิ่งพี่น้อง เลาะเบิ่งสวนบักเรียนบักเขือเทศไปนะครับ ถ้าบึงกาฬนะครับเลาะแถวๆฝั่งโขงนะครับเนี่ย
อืม ก็ดีแล้วเนาะ
นะครับไปทางพุ่น
ก็สิได้
ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ
ใส่แม่ยังบ่มีเงินส่งไป
จะเป็นสวน มะเขือเทศที่กันนะครับเนี่ย นะครับทาง ฝั่งพุ่นเป็นสปป.ลาวนะครับ ประเทศลาว โอ้นะครับเห็นไกลๆนะครับ
พี่พี่ พี่ละ พี่พี่บักทั่วกับมีเด้อค่ะ
นะครับปาดบักเขือเรียนนะครับบักเขือเรียนบักเขือเทศนะครับ กำลังออกหมากนะครับ เป็นหมาก ยังบ่ทันสุกนะครับเนี่ยยังบ่ทันพอเก็บ ปลูกหลายขนาดนะครับ ปลูกยางหลายเลย
ตานั้นอีแม่ใส่เลยเพิ่นว่า
ครับสองข้างทางนะครับเนี่ย สองข้างทางนะครับ
อีแม่ใส่เลย ถ้าโอนเงินมาบ่ได้อีแม่ใส่เลยเด้อบ่ต้องเอาไว้เพิ่นว่า
อันนี้จะเป็นทั่วดินนะครับทั่วดินทั่วลิสงบ้านเฮาครับทั่วดิน ปลูกไว้ข้างๆนะครับเนี่ย ระบบ น้ำเพิ่นสูบมาจากแม่น้ำโขงมานะครับ นี่ท่อส่งน้ำนะครับท่อส่งน้ำเพิ่น ขึ้นน้ำให้เป็น ในร่องจนเต็มร่องเลยครับ นะครับเห็นน้ำบ่ครับนี่ เพิ่นสูบมาใส่ นะครับ น้ำขังในร่องเลยนะครับ นะครับน้ำนะครับ สูบมาใส่นะครับน้ำขังในร่องเลยนะครับ ปลูกหลายนะครับ เจ้าของสวนมันกับอยู่นะครับ ผมก็ลักเขามาถ่าย เห็นมันงามลักมาถ่ายพี่น้อง เบิ่งน้ำกันนะครับ หลายนะครับหลายหลายสะอ่อนนะครับ ไม่เห็นหลักสะอ่อน นะครับพี่น้องเห็นน้ำนะครับ เจ้าของสวนมันก็คือจะเป็นช่วงแรงๆ เป็นจังจะคอยลงมานะครับช่วงนี้ก็บ่าย 2 โมงนะครับ ครับสองข้างทางเลยนะครับเนี่ย ครับมาเป็นก้อนเป็นก้อนเลย นะครับปาดหมักเขือ หมักกระเลน มะเขือเทศนะครับ เป็นพวงเป็นพวงเลยนะครับ ดกขนาดนะครับ อย่างงามเลยนะครับ โอ้แตงนี่งามครับแตงครับ แตงนี่ยังงามเลยนะครับเนี่ย แตงนี้ก็ คงจะปลูกที่หลังนะครับ หลายครับหลาย นะครับโอ้ย ตัดสะอ่อนนะครับ งามงามนะครับ
มันบ่มีงานเฮ็ดเนาะ
นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่นอยู่พูดกำลัง เฮ็ดน้ำสวนเพิ่นนะครับ ทางพุ่นนะครับ
เพิ่นเด้อเจ้าของสวน
เห็นไกลๆนะครับทางเสือทั้งเหลืองครับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ กำลังเฮ็ดหยังอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ
เพิ่นผูกกันนี่เด้เพิ่นผูกเสือกดึงเออ
ผูกเชือกวะผูกเชือกนะครับกัน ผูกเชือกกัน
เขามีตัวงานฉลองปีใหม่เขาก็เฮ็ดตัวกัน
มะเขือ เทศล่มนะครับ ผูกเชือกสองข้างจะมีข้างนะครับมีหลักข้าง
อีหยังนะบักนักร้องหมอลำซิ่งบ่
นะครับ
บ่แม่น
งามนะครับงามงาม สวัสดีนะครับ
พยาบาลอีหยังตัว
บ้านฟินแลนด์
พยาบาลอีหยัง เป็นหมอลำซิ่ง
นะครับ เห็นแล้วก็ เก็บภาพบรรยากาศ งามๆมาฝาก พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมทาง ช่องไอดินถิ่นอีสานนะครับ หาเก็บภาพบรรยากาศงามๆสวน มะเขือเทศนะครับ
พยาบาล
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจากลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบพ้อกัน คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ